มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ข่าวใหญ่ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องปรบมือรัวๆ ยูเนสโกตาสว่างแล้วครับพี่น้อง หลังจากโดนกัมพูชาหลอกต้มตุ๋นมานานเกือบ 20 ปี ว่าจะดูแลปราสาทพระวิหารเพื่อสันติภาพ แต่วันนี้ความจริงมันฟ้องว่าเขาแอบเอาทหารไปซุก เอาปืนใหญ่ไปตั้ง เปลี่ยนมรดกโลกให้กลายเป็นป้อมปืนหน้าตาเฉย ล่าสุดมีสัญญาณชัดเจนว่ายูเนสโกกำลังพิจารณาใช้ยาแรงขั้นสูงสุด คือการถอดถอนพระวิหารออกจากบัญชีมรดกโลก งานนี้กัมพูชาดิ้นพล่าน เพราะถ้าหลุดเมื่อไหร่ ความชอบธรรมทั้งหมดจะกลับมาอยู่ที่ไทยทันที เบื้องลึกมหากาพย์การหลอกลวงระดับโลกนี้เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสม็นอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมขอวางเรื่องโฉนดดิน มาคุยเรื่องโฉนดประวัติศาสตร์ ที่เราถูกปล้นไปโดยเล่ห์เหลี่ยมของเพื่อนบ้านจอมแสบครับ พี่น้องครับ หลายคนอาจไม่รู้ แต่ใครที่เกิดทันต้องจำความเจ็บปวดเมื่อปี 2505 ได้อย่างแน่นอน ที่เราเสียเขาพระวิหารไปเพราะเล่ห์เหลี่ยมทางกฎหมายของฝรั่งหัวหมอ แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่า คือการที่กัมพูชาใช้สถานะมรดกโลกที่ได้มาเมื่อปี 2551 เป็นเครื่องมือทางการเมือง เขาอ้างกับชาวโลกว่า ฉันจะดูแลรักษานะ ฉันจะทำเพื่อมนุษยชาตินะ แต่เบื้องหลังฉากหน้าที่สวยหรู มันคือยุทธศาสตร์นกสองหัว ที่หลอกใช้เวทีโลกเพื่อกดดันไทย เขาใช้มรดกโลกเป็นโล่มนุษย์ทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างความชอบธรรมในการเอาทหารเข้ามายึดพื้นที่ แต่วันนี้เกมเปลี่ยนแล้วครับ เพราะโลกไม่ได้กินหญ้ายูเนสโกเริ่มรู้ทันแล้วว่าของปลอมมันเป็นยังไง ย้อนกลับไปดูพฤติกรรมในอดีตครับ จะเห็นว่าสันดานมันแก้ไม่หาย ในยุคสงครามเย็น เจ้าสีหนุเล่นบทนกสองหัวได้โล่เลยครับ ตอนอยากได้ปราสาทวิ่งไปอ้อนวอนฝรั่งเศส อ้อนวอนสหรัฐให้ช่วยบีบไทย จ้างทนายระดับโลกอย่างดีนแอชชิสันมาสู้คดีด้วยเล่ห์เหลี่ยมกฎหมาย แต่พอได้ของเสร็จ ทีผัวส่งตะวันตกทันที หันไปซบจีนคอมมิวนิสต์ เปิดทางให้เวียดกงใช้พื้นที่ลำเลียงอาวุธไปฆ่าทหารอเมริกัน นี่คือวีรกรรมการหักหลังที่โลกตะวันตกจำฝังใจครับ และวันนี้ฮุนเซนก็กำลังเดินรอยตามเป๊ะๆ ปากบอกรักยูเนสโก แต่การกระทำคือการทำลายมรดกโลกเพื่ออำนาจตัวเอง มาดูวีรกรรมยุคปัจจุบันบ้างครับ ปี 2550 กัมพูชาวิ่งเต้นขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกฝ่ายเดียว สัญญาดิบดีว่าจะบริหารจัดการพื้นที่เพื่อสันติภาพ แต่ความจริงที่โดนขุดเจอคืออะไรครับ หลังได้ขึ้นทะเบียน กัมพูชาขนทหารเข้าไปเต็มพื้นที่ ขุดสนามพระเอ้อสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมแร็กทับโบราณสถาน เอาปืนใหญ่ไปตั้งหลังกำแพงวัด ใช้ตัวปราสาทเป็นจุดตรวจการ ส่องยิงทหารไทย นี่มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศเต็มๆครับ ผิดอนุสัญญากรุงเฮกปี 1954 มาตรา 4 ที่ห้ามใช้ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในการสู้รบ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของหินทุกก้อนหรอกครับ เขาเห็นแค่มันเป็นป้อมปราการที่ดีที่สุดในการยิงใส่เรา
เจาะลึกความเสียหายที่ยูเนสโกรับไม่ได้ การที่กัมพูชาเอาปืนใหญ่และรถถังไปวิ่งอยู่บนเขา มันเกิด vibration damage หรือแรงสั่นสะเทือนทำลายโครงสร้างครับ หินทรายพันปีมันเปราะบางมากนะครับ เจอแรงถีบปืนใหญ่เข้าไปทุกวัน รอยร้าวเริ่มปรากฏชัดเจน แถมการขุดสนามยังไปกระทบรากฐานของตัวปราสาท Foundation Instability นี่คือการฆาตกรรมโบราณสถานอย่างเลือดเย็นที่สุด ปากบอกรักมรดกโลก แต่การกระทำคือการทุบให้พังคามือ เรื่องตลกร้ายที่สุดคือ Management Plan หรือแผนบริหารจัดการพื้นที่ครับ ตอนขอขึ้นทะเบียน กัมพูชาโม้ว่าจะมีแผนรองรับนักท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบ ผ่านมาเกือบ 20 ปี ไหนล่ะครับแผน มีแต่แผนรบ เพราะความจริงคือทางขึ้นฝั่งกัมพูชา มันเป็นหน้าผาสูงชัน ขึ้นยากลำบากมาก จะสร้างกระเช้าก็ผิดกฎยูเนสโก จะตัดถนนก็ทำลายป่า สุดท้ายเลยปล่อยให้รกร้าง เป็นแค่ป้อมทหารที่มีซากปรักหักตั้งอยู่ นี่คือหลักฐานว่ากัมพูชาไม่มีศักยภาพในการดูแลตั้งแต่ต้นแล้วครับ แต่ความลับไม่มีในโลกครับ วันนี้ตะวันตกตาสว่างแล้วครับ ยูเนสโกเริ่มแสดงความกังวลขั้นรุนแรง ต่อรายงานความเสียหาย และการใช้พื้นที่เพื่อการทหาร ผู้แทนยูเนสโกคนใหม่ๆ เริ่มเมินเฉยต่อคำขอเงินช่วยเหลือของกัมพูชา และที่เด็ดสุดคือ ข้อมูลจากทูตทหารสหรัฐ ระบุชัดเจนว่า ถ้าคุณใช้สถานที่นั้นเป็นฐานทัพ มันก็คือเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมในการโจมตี จบข่าวครับ ข้ออ้างว่าไทยรังแกมรดกโลกใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เพราะคุณเองนั่นแหละที่ทำลายความคุ้มครองของมันด้วยมือตัวเอง สิ่งที่ทำให้กัมพูชาเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่คำด่าครับ แต่คือเงินครับ ปกติมรดกโลกจะได้งบอุดหนุนมหาศาลจากกองทุนโลก แต่สำหรับเขาพระวิหารยูเนสโก freeze หรือแช่แข็งงบประมาณไว้ครับ เพราะกฎระบุชัดว่าห้ามให้เงินสนับสนุนพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง กัมพูชาหวังจะเอาชื่อมรดกโลกไปหากิน ดึงเงินฝรั่ง ฝันสลายครับ ได้แต่กล่องเปล่าๆที่ไม่มีเงินข้างในแม้แต่แดงเดียว อีกหนึ่งกลลวงที่ถูกเปิดโปง คือการใช้วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเป็นฉากบังหน้า กัมพูชาพยายามสร้างภาพว่าเป็นพื้นที่ศาสนา เอาพระมาอยู่ แต่เบื้องหลังจีวรพระคือทหารพกปืนครับ มีการซุกซ่อนคลังแสงไว้ในกุฏิ นี่คือการเหยียบย่ำศรัทธาชาวพุทธอย่างให้อภัยไม่ได้ ยูเนสโกเขาเห็นภาพถ่ายดาวเทียมหมดแล้วครับ ว่าอะไรเป็นอะไร การเอาศาสนามาบังหน้าเพื่อทำสงคราม คือจุดต่ำสุดของความเสื่อมทรามครับ แล้วจุดจบจะเป็นยังไง ยูเนสโกมีมาตรการเด็ดขาดครับ ดูตัวอย่างจากเมืองลิเวอร์พูลหรือหุบเขาเอลเบ้ที่โดนถอดถอนมาแล้ว แค่สร้างตึกสร้างสะพานบังวิว ยังโดนไล่ออก แต่นี่กัมพูชาเล่นสร้างสงครามบนมรดกโลก ความผิดร้ายแรงกว่า100เท่า มีความเป็นไปได้สูงมากที่ปราสาทพระวิหารจะถูกขึ้นบัญชี ภาวะอันตรายเป็นใบเหลืองใบแรก และถ้ายังไม่ถอนทหาร ใบแดง delisting หรือการถอดถอนรออยู่แน่นอน และถ้ากัมพูชาดูแลไม่ได้ ก็ควรคืนให้เจ้าของตัวจริงอย่างไทย ที่มีทางขึ้นสะดวก และมีความพร้อมในการดูแลมากกว่าเป็นร้อยเท่าครับ สุดท้าย ผมขอพูดเรื่องอาถรรพ์หน่อยครับ ประวัติศาสตร์สอนเราว่า ใครที่ครอบครองเขาพระวิหารโดยมิชอบ มักจะมีจุดจบที่ไม่สวย ยุคเจ้าสีนุได้ไป ประเทศก็แตกเป็นสิ่งเสี่ยง เจอสงครามกลางเมือง ยุคฮุนเซนได้ไป ก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจ ประชาชนอดอยาก ปราสาทแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ท่านเลือกเจ้าของ และเจ้าของที่แท้จริงคือแผ่นดินที่ทางขึ้นเปิดกว้างสะดวกสบาย นั่นคือประเทศไทยครับ วิเคราะห์บทสรุปของเรื่องนี้ กัมพูชาอาจจะหลอกคนบางคนได้ตลอดเวลา หรือหลอกทุกคนได้บางเวลา แต่คุณหลอกทุกคนตลอดไปไม่ได้ครับ วันนี้หน้ากากผู้ถูกกระทำหลุดล่อนออกมาจนหมดเปลือก เหลือแต่ใบหน้าของอาชญากรสงคราม ที่ทำลายมรดกของมนุษยชาติ ความจริงจะเป็นเกราะคุ้มกันเรา และอีกไม่นานธงไตรรงค์จะได้กลับไปโบกสะบัดอย่างสง่างาม บนยอดผาเป้ตาดีอีกครั้งแน่นอนครับ สุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน อย่ายอมจำนนต่อคำโกหก อย่าท้อแท้กับการต่อสู้ ประวัติศาสตร์ยังไม่จบครับ และบทสุดท้าย ผู้ชนะคือคนที่ยืนอยู่บนความถูกต้องเสมอ ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. นกสองหัว กัมพูชาใช้ยุทธวิธีตีสองหน้า หลอกใช้ตะวันตกเพื่อได้ปราสาท แล้วหักหลังไปซบขั้วอำนาจอื่น เป็นพฤติกรรมซ้ำซาก 2. หลอกยูเนสโก การขึ้นทะเบียนมรดกโลกปี
2558 เป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อใช้พื้นที่ทางทหาร ละเมิดอนุสัญญากรุงเฮก 1954 3. โลกรู้ทัน ยูเนสโกและชาติตะวันตก เริ่มตระหนักถึงความจริง และไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองของกัมพูชาอีกต่อไป 4. จ่อโดนเช็คบิล มีความเสี่ยงสูงที่ปราสาทพระวิหารจะถูกถอดถอนจากมรดกโลก ซึ่งจะทำลายความชอบธรรมของกัมพูชาจนหมดสิ้น ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ